สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยครับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับสัปดาห์นี้ครับเราจะมาร่วมภาคภูมิใจกับการแข่งขันกีฬาซึ่งต้องบอกว่ามีความสำคัญต่อคนไทยและนักกีฬาหลายประเทศนะครับในภูมิภาคอาเซียนนี้นะครับก็คือ SEA GAMES 2025 อีกไม่กี่วันนี้ครับเราจะมีโอกาสได้ร่วมเชียร์กันในบ้านนะครับแล้วก็ส่งใจให้กับนักกีฬาวันนี้นะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรจัดกันวันไหนสถานที่ที่ไหนอย่างไรบ้างผมได้รับเกียรติผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงนะครับมาพูดคุยในรายการครับ คุณปรีชา รารุณครับรองผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาเป็นเลิศและวิทยาศาสตร์การกีฬาสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับสวัสดีครับพี่ต่อครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บัวครับ
ขอบคุณครับพี่ต่อครับวันนี้ขออนุญาตที่จะให้พี่ต่อเล่าให้ฟังถึงเรื่องของการเตรียมตัวเรื่องของ SEA GAMES นะครับ 2025 ที่จะเกิดขึ้น วันนี้นะครับคนไทยจะได้เห็นความพิเศษอย่างไรกับการแข่งขันกีฬา SEA GAMES ผมเชื่อว่าเป็น10 กว่าปีนะครับที่เราได้ก็จะไม่ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผมก็สำหรับการแข่งขันกีฬา SEA GAMES นะครับก็ เราถือว่าเป็นกีฬาประจำภูมิภาคอาเซียนของเรา
ครับ
จะจัดการแข่งขันทุกๆ2ปีนะครับซึ่งในการจัดการแข่งขันก็จะมีคณะกรรมการเขาเรียกว่ามนตรี
อืม
SEA GAMES ในการที่จะ
ครับ
เป็นเจ้าของงานนะครับในการที่จะให้ประเทศต่างๆเป็นเจ้าภาพนะครับหมุนเวียนกันไปซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่ทางมนตรี
อืม
SEA GAMES ให้เราได้เป็นเจ้าภาพ
อืม อืม
ในปีนี้นะครับซึ่งเราไม่ได้จัดเรื่องของ
ครับ
SEA GAMES นี้มาทั้งหมด 18 ปีแล้วครับ
18 ปีอืม
ซึ่งเราจัดครั้งล่าสุดนะครับที่ผ่านมาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ครับอืม
ซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าเป็นการจัดในช่วงฤดูกาลเดียวกันครับในช่วงธันวานี้เหมือนกันนะครับ
อืม
ก็ถือว่า ตอนนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการที่จะยกระดับนักกีฬาทั้งนักกีฬาของเรานะครับในการที่จะเข้าร่วมการแข่งขันแล้วก็สิ่งที่สำคัญครับการเป็นเจ้าภาพนี่ก็คือแชมป์ของความเป็นเจ้าเหรียญทองที่จะต้องเกิดขึ้นนะในส่วนนั้นนะครับ
อืม ครับ อืม อืมอืม ครับ
ซึ่งการแข่งขันกีฬา SEA GAMES นี้ก็ได้มีการพัฒนาในเรื่องของชนิดกีฬาที่เข้าร่วมที่จัดในการแข่งขันนี้นะครับจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีในเรื่องของ
ครับ อืม
กีฬาพื้นบ้านกีฬาที่เกี่ยวข้องกับทาง
อืม
ประเทศนั้นๆนะครับประเทศเจ้าภาพที่เสนอขึ้นมา
ประเทศเจ้าภาพอืมอืม ครับ
แต่การแข่งขันครั้งนี้ครับมนตรี SEA GAMES นะครับบอกว่าประเทศไทยต้องเป็นประเทศแรก
อืม
ซึ่งเราเป็นประเทศแรกของการแข่งขัน
โอ้
ซีเกม
ครับอืม
ก็คือกีฬาแหลมทองก่อนหน้านี้นะครับ
เออครับ
เราก็จะเปลี่ยนแปลงทางมนตรีซีเกมบอกว่าประเทศไทยต้องเป็นผู้ที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วหลังจากนี้จะต้องเป็นโมเดลเดียวกันทั้งหมด
อืม อืม
ก็คือ เลือกกีฬาสากล
ต้องเป็นสากล
ที่เป็นการ
อ่า
กีฬาสากลเท่านั้นในการที่จะแข่งขัน
ครับอืม
นะครับซึ่งเราก็มาทำการบ้านแล้วครับว่าทำยังไงเราถึงจะมีความพิเศษที่เกิดขึ้นนะครับก็คือพิเศษให้ได้ทุกๆครั้งที่ผ่านมาก็คือเจ้าเหรียญทอง
อืมอืม เจ้าเหรียญทองอืม
จากชนิดกีฬาที่จะต้องเกิดขึ้นในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับซึ่งปรากฏว่าเราก็พิจารณานักกีฬากันในกีฬาสากลของเราถือว่าในภูมิภาคนี้
ครับอืม
เราเด่นมาก
อืม
นะครับเราเด่นในเรื่องของกีฬาสากล แต่ในกีฬาสากลที่เราเด่นเนี่ยเราจะเก่งในประเภทไม่ได้เก่งทั้งหมด
อืม
ในอีเวนต์ทุกๆอีเวนต์ในกีฬานั้นแต่เราจะเก่งในอีเวนต์หลักๆประมาณนี้ซึ่งเราถือว่าในภูมิภาคนี้เราไปถึงโอลิมปิกไปถึงแชมป์โลกได้อย่างที่เห็นนะครับ
ครับ ครับอืม อืม ครับ
ก็ในหลายๆชนิดกีฬาที่เรามีการพัฒนาและส่งเสริมมาโดยตลอดโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยนี้ก็ส่งเสริมในกีฬาประเภทกีฬาสากลเป็นหลักอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้นไม่ยากเลยครับในการที่จะเลือกชนิดกีฬานี้เข้ามา
เออ เพราะฉะนั้นเกณฑ์การเลือกกีฬาที่เลือกประเภทกีฬาเข้าแข่งขันครั้งนี้ ประการแรกคือต้องเป็นหลักสากล
หลักสากลเป็นกีฬา
มีอย่างอื่นอีกไหมครับที่ประกอบเป็นเกณฑ์
ครับผม สิ่งที่เห็นนะครับ โดยส่วนมากโดยครั้งที่ผ่านมาทั้งหมดจะเป็นเจ้าภาพเดียว
อ่า
จังหวัดเดียวแต่ชลบุรีเนี่ยกีฬาทางน้ำอาจจะเลี่ยงไม่ได้เพราะในกีฬาทางน้ำต้องเป็นหนึ่งในกีฬาในการแข่งขัน
ครับ เออ ครับ
แต่กีฬาจังหวัดเจ้าภาพจะเป็นกีฬาหลักเป็นเจ้าภาพหลักก็คือจังหวัดเดียว
อืม
แต่ครั้งนี้ครับประเทศไทยเราพิจารณาขึ้นมาเป็น3จังหวัดด้วยกัน
ความพิเศษอย่างที่สองก็คือจัดกันไม่เฉพาะกรุงเทพอย่างเดียวมีกระจายไปยังต่างจังหวัดด้วยมีจังหวัดอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ มีกรุงเทพมหานคร
อืม
ชลบุรีแล้วก็สงขลาครับ
อืม
ซึ่งกรุงเทพมหานครถือว่าเป็นเมืองหลักนะครับก็จะจัดอยู่ที่30ชนิดกีฬา นะ
กรุงเทพเนี่ย30ชนิดกีฬา
ใช่ครับ
ครับ
แล้วชลบุรีจัดทั้งหมด19ชนิดกีฬาด้วยกัน
อืมอืมอืม
นะครับ แล้วก็สงขลานะครับก็จะมีทั้งหมด10ชนิดกีฬา
อืมอืมอืม
นะครับก็จะมีการชิงชัยพร้อมกัน
อืม
สิ่งที่ ได้รับประโยชน์มากจากการที่เราเลือก3จังหวัดนี้นะครับก็คือพี่น้องประชาชนนะครับในภูมิภาคต่างๆก็สามารถที่จะเข้ามาชมการแข่งขันแล้วก็เชียร์นักกีฬาแล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาประเทศเพื่อนบ้านนะครับจนเป็นสมาชิกต่างๆได้
ครับ อืม อืม
แต่การแข่งขันการเป็นเจ้าภาพกีฬา SEA GAMES เนี่ยมันจะมีกีฬาที่ ต่อเนื่องกัน
อืม
ทุกๆครั้งที่การจัด SEA GAMES จะต้องมีการแข่งขันกีฬาผู้พิการเกิดขึ้น
โอ้ครับ
เขาเรียกว่ากีฬาอาเซียนพาราเกม
อืมอืม
นะครับ ซึ่งจะจัดห่างกันอยู่ประมาณสัก3สัปดาห์หรือเดือนหนึ่งโดยที่ปฏิบัติกันมานะครับประเทศไทยเราก็จะจัดในกีฬาอาเซียนพาราเกมนี้อยู่ที่ช่วงเดือนมกราคม
อืมอืม ครับอืม อืม
วันที่ 20 ถึงวันที่ 26 มกรา
ครับอืม
นะครับซึ่งจังหวัดเจ้าภาพเดิมทีจะใช้ ทุกๆประเทศนะก็จะใช้จังหวัดที่ต่อเนื่องจากกีฬา
อืม
SEA GAMES
ก็คือใช้ซ้ำต่อกัน
ใช้ทรัพยากรต่อกันแต่ประเทศไทยครับ จังหวัดนครราชสีมาเราเลือกจังหวัดนครราชสีมาเพราะว่า จังหวัดนครราชสีมาถือว่าเป็นศูนย์
อืม
พัฒนาและศูนย์การแข่งขันของกีฬาผู้พิการ
อืมอืม
ซึ่งเราถือว่าในกีฬาผู้พิการนี้นะครับถือว่าเราเป็นหนึ่งในโลกเลย
อืมอืม
เรามีแรงกิ้งที่สูงนะครับในเอเชียนี่เราสูงมากนะครับแพ้จีนอยู่นิดหน่อย
ครับ อืม อืม
เนื่องจากว่าเราได้แชมป์นะครับในเรื่องของกีฬาพาราลิมปิก
อืม
นะครับเรากวาดเหรียญทองมาเยอะแยะเลยนะครับ
อืมอืมอืม
ฉะนั้นเราก็มีศูนย์ที่ดีสนามแข่งขันเราพร้อมนะครับเราก็เลือกที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นเจ้าภาพ
อืมอืม อ๋ออีกคือเขาเรียกกระจายไปอยู่นครราชสีมาด้วยอืม
ซึ่งก็เท่ากับว่า ทางภาคอีสาน
อืม
ก็จะได้มีส่วนร่วมนะครับในการแข่งขันแล้วก็ชมเชียร์
อืม อืมอ่า ครับ
นักกีฬาชาวไทยแล้วก็ให้กำลังใจชาวต่างประเทศด้วยเหมือนกัน
อ่า ครับเบื้องต้นนะครับผมสรุปเรื่องของสถานที่การแข่งขันก่อนนะครับ จังหวัดหลักๆนะครับในการแข่งขัน SEA GAMES เที่ยวนี้ก็มีแน่นอนแล้วกรุงเทพนะครับแล้วก็ไปที่ภาคใต้พี่น้องชาวสงขลานะครับแล้วก็ที่จังหวัดชลบุรีนะครับและต่อเนื่องจาก SEA GAMES ก็จะมีเรื่องของอาเซียนพาราเกมนะครับก็เป็นจังหวัดที่เพิ่มขึ้นมาคือโคราชนะครับ
ครับผม
เหตุผลหลักๆที่กระจายไปแต่ละจังหวัดที่ไม่เหมือนเดิมคือกรุงเทพอย่างเดียวเนี่ยเพื่ออะไรฮะ
ครับผม คือสิ่งที่เราได้เข้ามาก็คือจำนวนคนเข้าชม
โอ
นะค้รับเราไม่กังวลเลยว่า จัดกีฬาเยอะที่จังหวัดเดียวที่จะไม่มีคนชมเพราะว่าจะต้องเดินทางมาจากจังหวัดอื่นเท่านี้ครับ
อืม ครับ
จังหวัดที่เป็นเจ้าภาพหลัก อย่างแน่นอนครับพี่น้องประชาชนต้องเข้าไปชมเชียร์อยู่แล้วจังหวัดที่ใกล้เคียงก็เดินทางใกล้
อืมอืม อืมอืมอืม
นะครับสามารถที่จะเข้าไปชมเชียร์ได้
อืม
ชาวต่างประเทศในภาคพื้นอาเซียนของเราที่ทำงานในประเทศไทย
ครับ
ก็ได้ไปชมเชียร์นะครับทีมของประเทศเขานะครับ
อืม อืมอืม
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับในการกระจายออกไปแบบนี้มันเกิดก็คือมันทำให้นะครับ การกระจายของเศรษฐกิจ
อืม
การท่องเที่ยว
อืม
การค้าการขายที่เกิดขึ้นนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญคือทำให้เกิดมูลค่าเศรษฐกิจ
อืมอืม อืม
นะครับที่กระจายไปทั่วทั้งประเทศ
อืม คาดว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจที่ได้มาสักกี่บาทกี่สตางค์นะฮะ
เราประมาณการไว้จากจำนวนคนที่เข้าร่วมแข่งขันและเข้าชมนะครับอยู่ที่ประมาณ
อืม
5,000 ล้าน
5,000 ล้าน
ใช่ครับจะเกิดขึ้น
กับการเราลงทุนไปเท่าไหร่ครับ
กับการลงทุนไปนะครับสำหรับการแข่งขันทั้ง2เกมนี้อยู่ที่ 2,055 ล้านบาทครับ
โอ้โหก็ถือว่าถ้าเป็นตามแผนคุ้มค่ามาก
ก็ถือ คุ้มค่ามากครับไม่เฉพาะในช่วงแข่งขันก็จะมีความเกี่ยวเนื่องไปอีกนะครับเพราะว่าประเทศพอในพื้นที่นั้นนะพอจัดเป็นเจ้าภาพจัดหรือใช้สนามในการจัดเนี่ย
อืม อืม อืม
ในกีฬาชิงแชมป์โลกต่างๆก็จะเห็นได้ว่าศักยภาพตรงนี้พร้อมแล้ว
อืม อืม
ก็จะเป็นสถานที่ที่ถูกเลือกในการแข่งขันในระดับโลกเรื่องอื่น
อ่า คือคนจะรู้จักสถานที่เพิ่มมากขึ้น
ๆใช่ครับ
ในความช่ำชองเรื่องของกีฬาแต่ละชนิดอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ที่สำคัญคือพี่น้องประชาชนหรือบุคลากรด้านกีฬาหรือบุคลากรต่างๆในจังหวัดรู้ว่ามีกีฬามาเนี่ย
อืม อืม อืม
ตัวเองต้องทำยังไงแล้วก็มีประสบการณ์ในการที่จะร่วมนะครับแล้วก็ช่วยในการที่จะเป็นเจ้าภาพที่ดีตรงนั้นที่เกิดขึ้นครับครับผม
อืม อืม ครับ อ้าว มาเจาะกันเรื่องของกีฬา SEA GAMES เริ่มพิธีเปิดวันที่เท่าไหร่จัดกี่วันไปถึงวันที่เท่าไหร่ยังไงครับ
ครับผมเรา เริ่มการแข่งขันนะครับพิธีเปิดอยู่ที่วันที่ 9 นะครับจะเปิดที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
อืม ครับอืม
ในช่วงพิธีเปิดนะครับก็จะมีการ จัดพิธีการแล้วก็ กิจกรรมต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้นะครับในช่วงของเหตุการณ์บ้านเมืองเราแบบนี้นะครับเราก็จะจัดให้สมเกียรตินะครับสมเกียรติแล้วก็เป็นที่น่าประทับใจกับ
อืม อืมครับ อืมอืม อืม
พี่น้องประชาชนแล้วก็ประเทศสมาชิกทั้งหมดนะครับแล้วจะทำการแข่งขันไปจนถึงวันที่
ครับอืม
20 นะครับและจะมีพิธีปิดที่ราชมังคลาเหมือนกันนะครับ
อืม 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 โอ้เปิดที่มังคลาปิดที่มังคราชมังคลา
ราชมังคลาครับผม
อืม
แต่โปรแกรมการแข่งขันคู่แรกหรือกีฬาแรกที่เกิดขึ้นคือฟุตบอลนะครับจะเกิดขึ้นในวันที่ 3 ที่ราชมังคลาเพราะว่าในช่วงเวลาที่แข่งขันนี้มันไม่พอ
อืม อ๋อมีก่อน อ่ามีก่อน คู่แรกนี่ใครกับใคร
ไทยกับตีมอร์ครับ
ไทยกับติมอร์โอ้โห
ใช่ครับ ต้องไปเชียร์กันครับทีนี้ครับ
อืม
การเข้าชมเข้าเชียร์เนี่ยรัฐบาลไทยนะครับ
อ่า
โดยท่านอนุทินแล้วก็ท่านรองนายกนะครับธรรมนัส
ครับ
รัฐมนตรีอรรถกรนะครับในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวนะครับก็
อืม
ให้มีนโยบายที่จะให้ประชาชนนะครับได้เข้าชมฟรี
เข้าชมฟรี
ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ
โอ้โหเอ้า
ได้ครับครับผม
คุณผู้ชมครับ ผมต้องบอกอย่างนี้นะฮะ การแข่งขัน SEA GAMES ครั้งนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าชมฟรี ถ้าพลาดครั้งนี้ต้องรอถึง 18 ปีกว่าจะได้เจอกันอีกนะครับ ทีนี้การที่จะเข้าชมแน่นอนละ มันต้องมีกระบวนการในการที่จะจองที่นั่ง
ใช่ครับ
เปิดหรือยังตอนนี้
ครับวันที่ 26 นี้นะครับ 26 พฤศจิกายนนี้เราจะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับโดยให้พี่น้องนะครับประชาชนในการที่จะลงทะเบียนจองที่นั่ง
อืม ครับ อืม
นะครับทั้งพิธีเปิดปิด
อืม
และก็ชมการแข่งขันในกีฬาต่างๆผมเชื่อว่าวันที่
อืม อืม
3 ทีมไทยแข่งครับ
อืม
เชิญพี่น้องประชาชนนะครับ
อ่า
เชียร์ที่ราชมังคลาและจะมีการถ่ายทอดสดครับ
ครับอืม
ผมขออนุญาต เรื่องของการถ่ายทอดสดนะครับต่อเนื่องเลยเรามีการถ่ายทอดทั้งหมด
อ่า
31 ชนิดกีฬาด้วยกัน
ครับ
นะครับซึ่งจะมีการถ่ายทอดทั้งหมด 6 ช่องด้วยกัน
อืมอืมอืม
นะครับแล้วต่อมาก็คือเราสามารถที่จะดูทางออนไลน์ดูโดยผ่านมือถือที่
อ่า
True Now ครับ
อ่าทูดาวนี่ก็ร่วมด้วยนะฮะอ่า
ด้วยครับในการที่จะชมเปิดทั้งหมด 6 ช่องทางช่องใน
ครับ
True Now นะครับในการที่จะติดตามซึ่งในช่อง
ครับ อืม
True Now เนี่ยสามารถดูได้ทั้งวัน
อืม
เพราะจะเป็นช่องที่ถ่ายทอดให้กับพี่น้องประชาชนได้ตลอดขณะเดียวกันในกีฬาที่ไม่ได้ถ่ายทอดนะครับก็จะมีการแข่งมีการถ่ายทอดในลักษณะของออนไลน์
อ่า ครับ
ใน Facebook ของการแข่งขันหรือ Facebook ของสมาคมกีฬาในกีฬานั้นๆครับผม
อืม ก็ติดตามสตรีมมิ่งกันถ่ายทอดสดนะครับอืม
ก็ติดตามได้เลยสตรีมมิ่ง ได้ครับ ที่สำคัญครับ ไปชมเชียร์นะครับนักกีฬาไทย
อืม
นะครับที่สนามครับ
ครับ
จะดีมากเลยนะครับไปให้กำลังใจพี่น้องนะครับน้องๆนักกีฬาซึ่งตอนนี้ซ้อมกันอย่างเต็มที่ครับซ้อมมา1
อืม อืม
ปี
หนึ่งปี
ครับผมตั้งแต่7 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
อ้าวผมต้องถามพี่ต่ออย่างนี้ครับ ตัวชี้วัดความสำเร็จพี่ที่พี่ต่อเล่าให้ฟังถึงการเตรียมความพร้อมมาเนี่ยครับความสำเร็จมันจะเกิดจากอะไรบ้างครับ
ครับผม ที่สำคัญคือความเป็นเจ้าเหรียญทอง
อันดับแรกเราต้องเป็นเจ้าเหรียญทองละ
ใช่ครับต่อมาครับเราแข่งชนิดกีฬา50ชนิดกีฬา
อืม
กับอีก4กีฬาสาธิตนะครับถือว่า
ครับ
นักกีฬาไทยเนี่ยจะได้มีสิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันเพราะว่าเจ้าภาพเนี่ยส่งได้ทุกอีเวนต์
อืม
นะครับนักกีฬารุ่นใหม่ๆจะเกิดขึ้นในเวทีนี้
อืม อืมอืม อืม
ซึ่งจะต่อยอดไปกับการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมกีฬาโอลิมปิก
อ่า
และชิงแชมป์โลกต่างๆ
พี่ต่อเล่าฟังแบบนี้เป็นเหมือนกับเวที
ครับ
ที่จะให้น้องๆรุ่นใหม่ๆได้มาแสดงขีดความสามารถ
ใช่ครับ
ในด้านกีฬาอ่า
ใช่ครับครับผม
อ่าอ่า
อย่างเช่นนะครับน้องที่ประเภทต่อสู้หรือชั่งน้ำหนักหรือหนัก
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักหรืออะไรต่างๆนะครับกลุ่มนี้
ครับ
สมมติว่าเล่นในรุ่นต่ำกว่าแต่พี่เขายังเก่งอยู่ตอนนี้
อืมอืม
นะครับเขาเล่นรุ่นนี้อยู่นะครับรุ่นที่สูงกว่า
อืม
แต่น้องถ้าเก่งสามารถที่จะยกระดับ
อืม อ๋อ
ขึ้นมาไต่รุ่นขึ้นมาได้ใช่ไหมครับ
อืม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 
นั่นก็คือนี่คือโอกาสของน้อง
อืมอืม
แต่ถ้าเป็นการแข่งขันนะครับชิงแชมป์โลกหรือเอเชียนเกมอะไรต่างๆจะคัดเฉพาะคนที่ ประสิทธิภาพดีเท่านั้นศักยภาพดีเท่านั้นที่จะไป
เออ อืมอันนี้ก็เป็นการเปิดโอกาสให้รุ่นน้องที่มีฝีไม้ลายมือเข้าตานะครับได้มีโอกาสได้ทดลองกันนะครับ
มาเนี่ย อันนี้ถือว่า ใช่ครับใช่ครับใช่ครับครับผม
จำนวนผู้เข้าชมคาดหวังจะล้นทะลักขนาดไหนอย่างไรครับพี่ต่อ
ครับผมสำหรับในชนิดกีฬาที่เป็นที่นิยม
อืม
นะครับแน่นอนฟุตบอลวอลเลย์บาสเกตบอล
อืม
อีสปอร์ตนะครับตะกร้อซึ่งเป็นกีฬาบ้านเรานะครับม
อืมอ่า ครับ อืม
วยไทยนะครับซึ่งกลุ่มนี้
เออ
ผมเชื่อว่าอันนี้ต้องรีบกดเข้ามาเพื่อจะ จองที่นั่งกันนะครับถ้าหากมาแล้วนะครับมาแล้วยังโอ้
<laughs>
อาจจะมาที่สนามแล้วก็ไม่ได้ดูเราจะมีจอ
มีจอข้างนอกด้วยจอใหญ่
นะครับจอข้างนอกด้วยเพื่อให้แบบได้ชมได้สร้างได้รับบรรยากาศในนั้นไปด้วยครับ
ครับพี่ต่อเล่าให้ฟังแบบนี้ผมจินตนาการนะครับว่าช่วงหลังวันที่9นะครับถึง20ธันวาคมเนี่ยน่าจะเป็นช่วงของความสุขของคนไทยเป็น fever เรื่องของกีฬากันทั้งประเทศเพราะมันอยู่หลายภูมิภาค
ครับ
นะครับ
ครับ
มีคนฝากถามมาเรื่องของตัวมัสคอตนะครับปีนี้เป็นรูปอะไรสื่อสัญลักษณ์อย่างไรยังไงครับพี่ต่อครับ
ครับผมตัวมัสคอตของเราเนี่ยใช้ชื่อว่าเดอะสารเป็นเดอะสารครับเดอะสารในที่นี้ก็คือเป็นการรวมนะครับในลายของการจักสานซึ่งเป็น
เดอะสารนะฮะ
เอกลักษณ์ของประจำชาติของเรานะครับมารวมกันนะครับซึ่งก็จะมีรูปลักษณ์ต่างๆนะครับ
ครับอืม อืม
มีทั้งหมด7ตัว
อืม
5ตัวใน SEA เกมอีก2ตัวในตัวของอาเซียนพาราเกม
อ่าครับ
รวมแล้วเป็น7ตัวพอดี
อืม
นะครับขณะเดียวกันเราก็จะมีหัวหน้าแก๊ง
มีหัวหน้าแก๊งเลยเออ
เดอะสารใหญ่ขึ้นมาหนึ่ง เกมละ2ตัวเกมละ1ตัวเป็น2 ตัวซึ่งจะ
อ่า อ่าอ่า
อันนี้แสดงถึงสัญลักษณ์ของประเทศไทยเราก็คือเป็นลายธงชาติเลยซึ่งตัวหัวหน้าแก๊งนี้ก็เขาโดยสารนะครับตัวที่เป็นลายธงชาตินี้ก็จะเป็นตัวที่จะ
อืม อืม อืมอืม
มอบให้กับเป็นที่ระลึกให้กับนักกีฬาที่ได้รับเหรียญนะครับต่างๆแล้วก็เป็นของที่ระลึกต่างๆให้กับแขกบ้านแขกเมืองของเราครับครับผม
ครับ อืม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  โอ้โหเนี่ยผมฟังพี่ต่อเล่าแล้วตื่นเต้นอยากให้ถึงวันนี้พรุ่งนี้เลยนะครับ
ครับผม
มีอาสาสมัครน้องๆนะครับที่เป็น volunteer จิตอาสาเยาวชนที่เข้าร่วมนี้สักกี่พันกี่ร้อยคนครับ
ครับผมซึ่งในส่วนนี้นะครับ จะมีช่วยทั้งหมดทั้งเลซองอาสาสมัครอยู่ประมาณ 5,000 คน
อืมอืมอืม
ซึ่งจะช่วยตั้งแต่การต้อนรับนักกีฬามา
อืม อืม
การเข้าโรงแรม
ครับ
การขนส่งเป็นประจำทีมนะครับการแข่งขันต่างๆแล้วก็การนำเที่ยวต่างๆนะครับก็จะใช้อาสาสมัครกลุ่มนี้ซึ่งเราทำการอบรมนะครับเพื่อให้ความรู้ในเรื่องของการแข่งขันนี้ทั้งหมด
อืม อืม อืมอืมอืม ครับ อืม ครับ
ความรู้ในเรื่องของการบริการต่างๆอำนวยการต่างๆนะครับเพื่อจะบริการให้กับทีมนักกีฬาและทีมเจ้าหน้าที่
อืมอืม
VIP ต่างๆนะครับที่จะมาเยือนในครั้งนี้นะครับได้รับความสะดวกสบายและก็เป็นไปตามโปรโตคอลที่วางไว้ครับ
อืม อ่า คืออบอุ่นตั้งแต่ต้อนรับเปิดประตูเข้าสู่บ้านที่ประเทศไทยจนส่งกลับบ้านเขาเลย
ครับ ครับผม
ในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องของการแข่งขันเตรียมพร้อมขนาดไหนอย่างไรครับ
ครับผมซึ่งในส่วนนี้ครับเจ้าหน้าที่หลักในด้านของเทคนิคประมาณเกือบอีกประมาณ 2,000 ถึง 3,000 กว่าคนนะครับในส่วนนี้นะครับเราก็มีตั้งเจ้าหน้าที่ผู้ตัดสินตั้งแต่จากต่างชาติมานะครับซึ่งสหพันธ์ส่งมาที่จะต้องมาทำการตัดสินมีเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคกีฬาที่ประจำของแต่ละพื้นที่ของแต่ละกีฬาซึ่งเราก็จะใช้
ครับ อืมอืม อืม ครับ อืม
บุคลากรในพื้นที่
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างประสบการณ์นะครับในการที่จะ
อืม อืม
ให้กับในด้านกีฬานะครับสามารถที่จะอำนวยการหรือจัดการแข่งขันกีฬาได้
อืม อืมอืม
อย่างมีมาตรฐานนะครับ
อืมอืม
ซึ่งในส่วนนี้นะครับเราก็ได้มีการเตรียมพร้อมทั้งหมดเลยให้ทางทุกๆสมาคม
ครับ
ที่เป็นผู้จัดการแข่งขันนี้ทำการจัดการหาแล้วก็ดำเนินการอบรมแล้วก็
อืม อืม ครับ
เทรนนิ่งในการที่จะทำหน้าที่ในการแข่งขันครับผมเชื่อว่าในการแข่งขันหลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันนี้นะครับบุคลากรกลุ่มนี้ก็จะเป็นบุคลากรสำคัญในการที่จะเป็นเจ้าภาพในกีฬาต่างๆที่จะเกิดขึ้นรวมทั้งไปทำหน้าที่เป็น
อืมครับ อืม อืม
บุคลากรด้านกีฬาในการที่จะจัดการแข่งขันในระดับต่างๆของประเทศไทยเราได้ครับ
เรียกว่ามาตรฐานสากลนะครับ
ใช่ครับครับ
เมื่อวันหยุดที่ผ่านมามีการวิ่งคบเพลิงใช่ไหมครับ
ครับ
เปิดงาน SEA Games
ครับ
นะครับบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมเราทำพร้อมกันเลย3 จังหวัด
อืม สามจังหวัดพร้อมกันเลย
โทษครับ4จังหวัด
อ่าอ่า
มีกรุงเทพมหานครในเรื่องของ SEA GAMES กรุงเทพชลบุรีและสงขลา
ครับ เออ
แล้วก็ที่นครราชสีมาด้วยครับปรากฏว่านะครับ
โคราชอืมอืมอืม
ที่กรุงเทพนี่ก็70กว่าไม้
โอ้โห
73 ไม้ด้วยกันนะครับที่วิ่งต่อกันต่อกัน3 นะครับ
วิ่งต่อกันเลยนะเออครับอืม
ประเทศ จังหวัดอื่นก็ไม่ต่างกันนะครับก็คือตั้งแต่เช้าไปเลยจนถึงมืดเลยนะครับ
เออ เออ อ่าเออ
ซึ่งได้รับความ ร่วมมือนะครับและก็ร่วมแรงร่วมใจในการที่จะมาวิ่งกัน
อืม
นะครับในภาคส่วนต่างๆนักกีฬาทีมชาติ
อืม อืม
ดาราต่างๆนะครับเข้ามาผู้บริหารหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนก็ร่วมมาในการที่จะมา
อืม อา ก็เรียกว่าเป็นการ kick off อย่างเป็นทางการนอกจากหลักแถลงข่าวไปแล้วเนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจส่วนหนึ่งอืม
ใช่ครับ เป็นการสร้างกระแสการรับรู้ที่ดีมากเพราะว่าทุกคนได้วิ่งทุกคนไป
อืมอืม
IG ไป Facebook ไปอะไรของตัวเองโอ้โหรับรู้เลยครับว่ามีแข่งขัน
เออ อา
SEA GAMES แน่นอนที่ประเทศไทยครับครับผม
อา ครับ ผมเห็นป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะสังเกตเห็นบนริมทางด่วนเป็นที่สาธารณะต่างๆเนี่ยพี่ต่อใช้คำว่าเชียร์ไทยในบ้าน
ครับ
กำลังอยากจะสื่อสารอะไรกับคนไทยครับ
ครับผม กีฬานะครับ โดยรัฐบาลโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็พยายามที่จะทำให้ นักกีฬาของเราเนี่ยเก่ง
อืมอืม
และก็มีศักยภาพ
ครับ
ไปสร้างชื่อเสียงในต่างชาตินะฮะต่างประเทศเข้ามานะครับรับรู้แล้ว
อืมอืม อืม
ต่อมาเราจะทำยังไงให้กีฬาเนี่ย ให้คนในประเทศเนี่ยนะครับสามารถที่เข้าถึงกีฬาได้เร็วได้ง่ายที่สุดทำอย่างไร
อืม อ๋อ อืมอืม
การที่มีจังหวัดเจ้าภาพที่กระจายออกไปทั้ง
อืม
4 จังหวัด
ครับ
ยังไม่พอนะครับมีการแข่งขัน ฟุตบอลที่เชียงใหม่ด้วย
อืม ครับ
นะครับมีการแข่งขันตะกร้อที่นครปฐมแล้วก็ในที่ยิงเป้าบินที่ราชบุรี
อืม อืมครับ
นั่นแปลว่า กีฬาถูกกระจายทั่วทั้งประเทศ
อา
ฉะนั้นนะครับ ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงและเข้ามาดูกีฬาได้อย่างง่ายโดยไม่ต้องเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครหรือจังหวัดเดียวนะครับ
อืม อืมอืมอืม อืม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 
ซึ่งตรงนี้แหละครับคือตัวที่เราต้องการที่จะยกระดับของกีฬา
อืม
ในการที่จะเอากีฬาไปถึงประชาชน
ครับ
แล้วก็ให้ทุกคนมาเชียร์ไทยในบ้านและให้กำลังใจประเทศสมาชิกครับ
ผมชอบประโยคที่พี่ต่อพูดถึงเอากีฬาไปถึงประชาชนถึงบ้าน
ครับ
โอ้นี่มันเป็นวิสัยทัศน์ที่ทำให้คนในตื่นตัวด้านเรื่องกีฬา
ใช่ครับ
เยอะเลยนะฮะอืมอืมอืม
ใช่ครับ
ในส่วนของการจัดการแข่งขันวันเนี้ยถามจริงๆในใจหนักใจอะไรไหม
ครับผม
ถึงวันนี้แล้ว
ครับ ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับเราถือว่าเราก็ได้มีการเตรียมการมาวางแผนมา
อืม
ตอนนี้ทุกๆเรื่องถูกนับถอยหลัง
อืม
เป็นไปตามแผนนะครับแล้วก็การพูดคุยระหว่างฝ่ายต่างๆมีการพูดคุยและถี่ขึ้นนะครับ
ครับ อืม อืม
ฉะนั้นในการที่จะวางแผนในส่วนที่วางไว้แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นหน้างานที่ต่างๆถูกแก้ปัญหาไปนะครับ
อืม อืมอืม
ก็ถือว่าตอนนี้เป็นไปตามแผนนะครับแล้วก็ผมเชื่อและก็มั่นใจเพราะผมเป็นประธานฝ่ายเทคนิคครับที่ดูแลเรื่องของการจัดแข่งขันทุกชนิดกีฬาเนี่ยมั่นใจครับว่าทุกชนิดกีฬาเริ่มการแข่งขันแล้วก็การจัดการแข่งขันเป็นไปตามมาตรฐานอย่างแน่นอนครับ
อืม อืม อืมเน้นย้ำนะครับเป็นไปตามแผนและตามมาตรฐานนะครับ
ครับผม ครับผม
วันนี้การจัด SEA GAMES ที่บ้านเราต้องการสื่อสารภาพลักษณ์อะไรกับประเทศในภูมิภาคอาเซียนครับ
ครับผม สิ่งแรกคือเราต้องการความ ร่วมแรงร่วมใจ
ครับ
นะครับความรวมใจ
อืม
ในการที่จะ เป็นหนึ่งเดียวในอาเซียนนะครับร่วมกันแล้วที่สำคัญคือในเรื่องของสปิริต
ครับ อืม
นะครับเราต้องการที่จะแสดงสปิริตว่าเรามาแข่งที่บ้านเราเราดูแล
อืม
ได้เป็นอย่างดีจ
อืมั
ดการแข่งขันอย่างเป็นมาตรฐาน
อืม
ไม่มีการจัดการที่ทำให้มีความรู้สึกว่า ตัดสินไม่ดีหรืออะไรต่างทำต่างๆนะครับเราต้องการความเป็นมาตรฐานนี้เพื่อยกระดับของ
ไม่ยุติธรรมอ่า
SEA Games
อืม
นะครับในอนาคตที่จะไต่ไปข้างหน้านะครับ
อืมอืมอืม
ซึ่งเราถือว่าเราเป็นโอกาสดีแล้วครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ดีมากเลยครับที่จะเกิดนะครับแรงในเรื่องของมาตรฐานการแข่งขันจัดการแข่งขันนี้เกิดขึ้นนะครับและพี่น้องประชาชนจะได้เชียร์กันอย่างเต็มที่ครับ
อืม อืม ครับอืม ครับท้ายที่สุดนี้นะครับอยากให้พี่ต่อฝากถึงแฟนรายการผู้ชมทางบ้านให้มาร่วมส่งแรงเชียร์นักกีฬาเราเยอะๆและเป็นส่วนร่วมในการแข่งขัน SEA GAMES ในครั้งนี้เชิญเลยครับพี่ต่อครับ
ครับผม ครับก็เหลือ 21 วันแล้วนะครับจะถึงพิธีเปิดการแข่งขันนะครับก็ ในนามของรัฐบาลไทยนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็ขอ เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับได้ร่วมแรงร่วมใจเชียร์นักกีฬาไทยแล้วก็ร่วมเป็นหนึ่งในการต้อนรับประเทศสมาชิกนักกีฬาและก็แขกบ้านแขกเมืองต่างๆในการที่จะเป็นเจ้าภาพที่ดีแล้วก็ เราจะเชียร์ SEA GAMES ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่ต่อเป็นสูงครับที่ให้เกียรติรายการนะครับผู้ชมครับเสียดายเหลือเกินเวลาหมดซะแล้วนะครับนี่ก็คือเรื่องราวแห่งความภาคภูมิใจในความเป็นประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพการแข่งขัน SEA GAMES ในครั้งนี้ครับ 2025 ผมเน้นย้ำอีกทีครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมนะครับในกรุงเทพที่ชลบุรีและก็ที่จังหวัดสงขลานะครับส่วนในอาเซียนพาราเกมนั้นจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 26 มกราคมที่โคราชและก็ที่กรุงเทพครับส่งแรงใจให้นักกีฬากันเยอะๆนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการรักเมืองไทยได้เป็นประจำทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ 20 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีผ่านช่องทาง True Visions ช่อง 784 และอีกหลายแพลตฟอร์มครับวันนี้ผมและแขกรับเชิญลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ